ไอซ์ อภิษฎา เปิดพัฒนาการน้องเลอา สองเดือนแล้วสวยขนาดนี้เลย โตเร็วมากจริงๆ เด็กสมัยนี้อย่างน้องเลอา ลูกสาวไอซ์ อภิษฎา ที่วันนี้ สิบ มีนาคม หกหก อายุครบ สอง เดือนแล้ว ที่ผ่านมาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของน้องเลอาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมคุณแม่ ที่ทำพี่ๆแฟนคลับหลงรักและเอ็นดูหนักมาก เพราะนอกจากโตไวยังสวยตั้งแต่วันแรกเลยทีเดียว เนื่องในโอกาสจากวันครบรอบ สอง เดือน น้องเลอา คุณแม่ไอซ์โพสต์คลิปน่ารักน่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัว เปิดคลิปที่รวบรวมโมเมนต์ตั้งแต่วันแรกคลอดถึงปัจจุบัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า วันนี้เลอาครบรอบ สอง เดือนแล้ว บ้าจริง นี่เราอดนอนมาแล้ว สอง เดือน เพื่อเจ้าก้อนก้อนนี้หรือนี่ ทำเอาพี่ๆแฟนคลับแห่ชมความน่ารักของน้องจำนวนมาก